เอาละครับเราเข้ามารอบ2แล้วนั่นคือเรือนจำพิเศษกรุงเทพเราก็มีความดิบไอ้ความเถื่อนมาจากรอบแรกเลยที่เราเคยมาติดคุก อยู่ละหูเก่าย้ายมาพิเศษเทพใหม่เป็นชุดแรกๆเลยมา300คน แต่พอเราออกจากตรงนี้มาออกไปได้6เดือนชีวิตที่เคยทำกรรมไว้จากโลกข้างนอกมันก็ส่งผลมาทำให้ผมเนี่ยมาอยู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ผมครั้งแรกผมก็ไปอยู่ที่แดนหนึ่ง เราไปวันแรกเลยครับเจอลองของเลย ก็คือคนที่เคยมันเห็นเรามันเป็นผู้ช่วยเหลือเนี่ยมันก็ใช้เบ่งเราบอกว่าเฮ้ยคนที่เข้าคุกมานะ ไม่ว่าจะคุณจะมารอบสองยังไงก็ช่างหรือว่าคุณจะเจ๋งมายังไงช่าง แต่มาวันนี้คุณต้องเกรงใจผมผมก็เลยคิดแล้วโอ้โห มันมาเบ่งกับเราเลยเราก็ปรึกษาเพื่อนเราซึ่งเป็นคืนที่สองเราปรึกษาเพื่อนเราว่าเดี๋ยวเราจะเล่น ไอ้ผู้ช่วยคนนี้ซึ่งเป็นหัวหน้าห้องการที่จะเล่นหัวหน้าห้องในยุคนั้นมันเล่นยากนะมันต้องมี power โทษไม่กี่ปีก็ช่าง แต่เขาได้รับไอ้หน้าที่จากนายให้เป็นเขาเรียกหัวหน้าห้อง มีบทบาทครับผม เขาก็เกิดระแวงเราข่าวมันก็รั่วเลยครับว่าเราอ่ะ จะลุมกระทืบเขาก็คือข่าวดังแล้วก็ปั๊บนายก็จะเอาอยู่ทำไมนะครับเปิดห้องเลยครับขึ้นห้องไปประมาณ4 โมงเกือบ4 โมงเย็น ชื่อผม ยังไม่ได้นอนเลยครับก็เอาชุดคู่ดีผมและตัวผม ย้ายเข้าอยู่แดน2ผมเข้าไปอยู่ไอ้แดน2ซึ่งเป็นแดนที่ผมอยู่อยู่แล้วซึ่งมี power มีเพื่อนเก่ามีน้อง เราเป็นพ่อบ้านในพิเศษเทพใหม่ เข้าไปอยู่แดน2นายก็ เข้ามาสอบถามเราเฮ้ยรอบนี้ขอนะว่าอย่าเกคดีเองก็เยอะนะแล้วก็มีนายมาฝาก ให้เราเขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ผู้ใหญ่ข้างนอกก็ให้เข้ามาฝากแต่เราเนี่ยเข้ามาเรามีหลายคดีในใจผมในตอนนั้นยังเป็นเด็กวัยรุ่นเราก็ไม่สนโลก นายเขาว่าไว้วางใจเราให้เราจากห้อง1ไปห้อง8เพื่อไปดูแล ไอ้นักโทษที่มันดื้อห้อง8ก็มีตัวแสบเยอะ แต่เราเข้าไปคืนแรก เราก็ ไม่สนครับหัวหน้าห้องเข้าซึ่งเป็นเด็กในบ้านผมก็เข้ามาคุยผมบอกพี่มันเป็นอย่างนี้เราก็โอเค เรายุคนั้นคำว่าเชื่อนายก็จะมีอยู่ส่วนนึง คำที่ว่าอยู่กับนักโทษเพราะเรานอนกับนักโทษเนี่ย24 ชั่วโมง นายก็จะมีผลอีกรูปแบบหนึ่งคือเราคุยกับนายแล้วก็ไปอีกรูปแบบหนึ่งแต่พอเราคุยอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆก็ไปอีกแบบหนึ่งเราก็คือว่าเราไปอยู่ในแดน2เนี่ยเราก็เริ่มคิดเขาเรียกว่าคิดไม่ดี คิดจะแหกหักก็เหมือนกับกำแพงสูงก็เหมือนมองเป็นกำแพงต่ำก็คุยกับเพื่อนแล้ววันหนึ่ง เราก็เห็นเขาเรียกว่ากองหวายมันมีเขาเรียกมีด มีเขาเรียกอาวุธมีอาวุธเยอะแยะเลยเราก็กะคุยกับเพื่อนกับทุกคนว่าเราจะแหกหักเย็นนี้ก็คุยเพื่อนแต่ข่าวมันแตกก็สรุปแล้วเย็นวันนั้น4 โมงเย็นก็เหมือนกับเราพกมีดขึ้นไปเราขึ้นเย็นอ่ะเราก็จะแหกเราแหกหักเย็นไอเย็นนั้นคราวนี้นายมาชุดเขาเรียกว่าชุดดำมาก็เอาไปห้อง8ก่อน สักพักพอปิดขังปั๊บนายมา เขาฉลาดมากคือการปิดขังเปี้ยงปั๊บเนี่ยการจะรวมคนเนี่ยมันรวมยาก เพราะต่างคนต่างอยู่ในห้องแล้วก็มาแล้วก็เอาผมไป คนแรกเลยเอาไปย้ายไปแดน3พอเข้าไปย้ายแดน3ปั๊บนายก็มาเลยครับรุมกระทืบครับผม คดีที่คิดจะแหกหักนะเรามีมีดแล้วก็ผมมาได้ข่าวตอนหลังว่าห้อง8อ่ะมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นรูตะข่ายไอ้เหมือนเขาหย่อนเอาเหล็กทิ้งหย่อนเอาเหล็กทิ้งเพียบเลย จนนายเขาเป็นคนเจอว่าเป็นไอ้หลักฐานไอ้ผู้นี้แหกหักแน่นอนที่จะแหกหักที่จะแทงเจ้าพนักงานก็เอาผมย้ายไปคนแรกเลยครับไปอยู่แดน3พอเราก็ก้าวพอเข้าไปถึงประตูแดน3สิ่งแรกที่เราต้องเจอยุคนั้นนายคือใช้ระบบตาต่อตาฟันต่อฟัน เละครับกระทืบครับกระทืบให้เละ แล้วเอาผมเข้าขังซอยกระทืบเละครับแล้วก็อีกประมาณสักไอ้2 วันคู่ดีผมก็ย้ายมาอีก1คน แล้วก็อีกประมาณเดือนนึง คู่คดีข้างนอกผมเนี่ยไปมีเรื่องซึ่งว่าเขาไปมองคู่ดีผมหน้าอ่อน คู่คดีผมก็เตะ คือว่าเตะหน้าก็มาขังกันที่ซอย11ซอย11นี่แดน3จะมีซอยอยู่3ห้องคือซอย1ซอย2ซอย3และซอย11จึงเป็นซอยล่างซึ่งคัดกับพวกเกๆมาลงมานอนทั้งหมด20คน เราก็ไม่ใช้ชีวิตอยู่คือว่าอยู่ในนั้น ทุกครั้งงานก็ทำคือเราจะเรียกว่าพับผูถุง เขาจะเอาพวกซอยพวกผมเนี่ยคือมาใช้แรงงานเลยคือเอาความผิดพวกเนี้ยแต่ไอ้ซอย1ซอย2ซอย3เนี่ยคือนอนอย่างเดียวอย่างไอ้พวกเนี้ย เขาคิดว่าเป็นพวกเหลือขอ ก็เอามาทำงานพับผูถุงนะครับพอเรามาอยู่ข้างล่างเขาเรียกว่ากักบริเวณอยู่ซอยปั๊บกักบริเวณต้องไอ้ผู้ที่ทำงาน พวกเราก็ทำไงล่ะครับอยู่ในซอย พอใครเยี่ยมญาติเอาครับหวานปังนมใครเยี่ยมขอตลอดสมัยก่อนครับไอ้ทองหยิบอ่ะคือว่าที่เป็นลูกเหลืองๆเนี่ยเขาเรียกว่าระเบิดน้ำลึก ในคุกนี่เขาเรียกระเบิดน้ำลึกมันหวานเจี๊ยบแล้วก็ขนมปังนี่ เวลากินเขาจะฉีก แล้วก็เอาไว้ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็นมราดแล้วก็กินกัน กาแฟเนี่ย เราไม่ได้กินกันเป็นแก้ว เรากินกันเป็นกระติกชงใส่กระติกเลยชงชงชงจะกินกันแบบนี้ ตอนเช้าก่อน7 โมง เขาจะเอาซอยเนี่ย เอาซอยบนซอย1ลงมาอาบน้ำก่อนแล้วก็ซอย2ซอย3จนถึงซอยเราซอยท้าย เกือบซอยสุดท้ายเกือบ8 โมงให้เราไปอาบน้ำ พออาบน้ำเสร็จปั๊บก็เอาพวกเราเนี่ยซอย11เนี่ย ไปกินข้าวในโรงเลี้ยงมันจะเป็นกิจวัตรประจำวัน แต่คนเราพอมันอยู่ข้างล่างเราอยู่ในซอยสมัยก่อนเนี่ยผมใส่เขาเรียกกันโดนัทโดนัทก็ใหญ่ประมาณนี้เลยใหญ่มากๆใหญ่สุดๆครับผมแล้วก็เราเนี่ย เวลาเราจะเดินไปไหนเราจะหาห่วง ถ้าคนในคุกเขาจะรู้เป็นห่วงเนี้ยจะไปแกะจาก ไอตัวที่อื่นมาใส่ผมใส่ที30อันมันพอเวลาเราเดินจะเชงเชงเชงมันดังมากแล้วก็นายเขาโอ้โหที่มันกวนมากไอ้พวกนี้พอเรามาอยู่ซอยล่าง เอาแล้วก็มาพูดระเบิดน้ำลึกแล้วก็ล้อแม็กก็คือโดนัท พวกเราจะเรียกว่าล้อแม็กแล้วก็ตุ๊บตับก็จะเป็นไอ้ขนมถั่วเป็นคล้ายๆถั่วทุบเนี่ยเขาเรียกกันตุ๊บตับแล้วก็คือว่ามันจะมีไอ้หลายชื่อซึ่งนักโทษปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้กันแล้วเวลาเรารับหวานเนี่ย เราก็จะรับหวานยังไงช่างต้องเปิดนมและราดคนในคุกเนี่ยมันติดหวานกันมากชอบกินขนมหวานพอเรามาใช้ชีวิตนอกซอยแต่ก็ต้องทำงานพับผูถุงคราวนี้ ไอ้เพื่อนผมอะที่อยู่ในซอยไปทะเลาะกับคนข้างนอกเหมือนเถียงกันเหมือนจะไปเล่นเขาอะก็มาคุยปรึกษาเราเราก็ได้เสียเลยมานั่งปรึกษาเราเราก็บอกว่าไม่ต้องอะไรมากลุก คือลุกขึ้นเราคือลุกขึ้นไปเล่นเลยแต่สมัยก่อนเขาจะกั้นนะเขาจะเอาเชือกเนี่ยกั้นไม่ให้ออกบริเวณนี้เราก็ลุกเข้าไปเล่นเลยกำลังเห่าเนี่ยมันกำลังเห่าอ่ะจังหวะนายที่คุมซอยคือหัวหน้าคนนี้เขาเห็นเหตุการณ์เขาจะรู้ว่าเราทำอะไรเหมือนเขาแกล้งไปเยี่ยวแล้วก็ให้เราทำพฤติกรรมของเราออกมา เราเห็นในนั้นเราก็เข้าไปชกกับเพื่อนเลยแล้วเขาไปเตะหน้าเลย แล้วเขาเข้ามาพอดีเลยขอโทษทีครับยับเยินครับ โดนนายกระทืบเละเลยครับเละตุ้มเป๊ะ แล้วพอกระทืบอ่ะเอาตีนเหยียบหน้ามึงอะเสือนี่เหรอเขาเรียกว่าเสือไสว กระทืบผมเละเลยนะ เขาบอกอ่ะมึงเคยเกแต่ว่ามึงเหมือนเราดื้อเขาซึ่งเขาเป็นหัวหน้าซอยซึ่งเป็นนายเหมือนเราทำต่อหน้าเขาเขาขึ้นมาก ก็กระทืบเราเสร็จเหยียบหน้าเลยนะพอเราโดนเหยียบหน้าเลยเรายังเด็กอ่ะเราก็เห้าอ่ะเอาเราไปนั่งกลางแดดคราวนี้เพื่อนที่อยู่แดน3เวลาเยี่ยมญาติก็เอาของมาฝากเรา แต่ว่าพอเราเข้าซอยหัวหน้าที่ตีเราเขาก็สงสารแล้วก็เอาซื้อยาแก้ไข้แก้ปวดมาให้เรากิน แต่ยุคนั้นถ้าโดนนายตีไม่สลบไม่ได้ครับต้องสลบครับผมนี่โดนเตะหนังหน้าโดนตีนเหยียบหน้าหลับแล้วหลับอีก สุดท้ายนายต้องเอาเราไปนั่งกลางแดด แต่ตอนเย็นเขาก็ให้ผู้ช่วยเหลือเอายามาให้เรา เหมือนเราก็คือลูกน้องแล้วเหตุมันมีอยู่ครั้งหนึ่งก็เขาทะเลาะกันเรื่อง อะไรกันก็ไม่รู้เราก็ช่วยเพื่อนก็คือโก๊ะกนกศักดิ์จันเสมก็เขาก็มีเรื่องแล้วก็ตีกันในซอยพอตีกันในซอยพอตอนเที่ยงเราก็มาพับถุงเขาเรียกว่าแยกกลุ่มกันแล้วตอนนี้คราวนี้ก็ลุยกันเองเราก็เหมือนกับเหมือนเรามีแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนไอ้พลาสติกเขาก็เอาไม้รูดถุงไม้กี่ถุงถ้าคนเป็นกองงานพับถุงจะรู้เป็นไม้หน้าสามขนาดนี้เลย เราก็ประมาณเที่ยงเราก็นัดกันตีกันเขาเรียกข้างซอยซอย11กับซอย2เราก็หยิบของมาเลยก็ดวลกันอะพอเที่ยงปั๊บก็ใส่กันเลย นายไม่ก็ห้ามเราจะเข้าไปเราโดนไม้เนี่ยเฟี้ยงเข้าหน้าเลยเลือดเต็มหน้าเลยเราก็ขาตูนเราก็วิ่งสับเข้าไปไอ้นั่นก็ล้มเราก็จะแทงอีกไอ้ผู้ช่วยเหลือก็เข้ามาก็จะเอาเหล็กไอ้ขยงผมก็สู้นะสุดท้ายนายก็มาเต็มแดนเลยผมใส่ตัวหนึ่งเส้นก็ไปใส่ตัวเส้นที่2ในแดน3นี่แหละเรากำลังใส่ตัวเส้นอีกเส้นที่2พอเราคีบไอ้ขนีบที่ขาปั๊บพอขนีบที่ขาเขาก็กดพอกดปั๊บนายเตะเลยล่วงเลยครับผมล่วงนะแล้วก็เราก็โดนนายตีตอนนั้นคือต่างคนต่างให้กำลังใจผมเราเก็บกัน5คนทุกคนตีตัว2เส้นทุกคน ก็โดนตีจนมีอยู่ครั้งหนึ่งเราก็เอามือขึ้นไปรับทำให้แขนข้างนี้ผมหักแต่ ผมก็ไปที่ฝ่ายการที่เดินที่ฝ่ายไปเนี่ยนายเขาอยากจะเห็นหน้าเราก็เดินผ่านหน้าแดน2แดน4กำลังใจจากเพื่อนๆน้องๆเข้ามาเลือดเราก็เต็มหน้าเลยมีเราคนเดียวที่เลือดเต็มหน้าเลยเพราะเราโดนไม้เราคือแต่เราก็ใส่เราได้ใจมากเลยตอนนั้นก็เราเป็นวัยรุ่นที่มันแรงจริงๆเราก็ไปเจอหัวหน้าฝ่ายจนหัวหน้าฝ่ายเขาสอบเราเขาไม่ตีเราเพราะเขาเห็นแล้วเลือดเราสภาพไม่ไหวก็กลับเข้าแดนมามีผมโดนย้ายคนเดียวย้ายเข้าแดน4นอกนั้นเขาก็เอากระจายตามห้องคราวนี้ก็ข่าวกันมาคนที่มีเรื่องกับผมเนี่ย พวกเขาจะเล่นคือเขาจะเล่นกันคือพวกเพื่อนๆโก๊ะพวกอะไรเขาก็จะเล่นกันพวกชุดเพื่อนผมซึ่งเป็นชื่อหมีเป็นเพื่อนผมเนี่ยเขาก็จะเล่นชุดนี้แล้วก็ผมไปอยู่แดน4นายเขาก็ให้ผมขึ้นไปขังก่อนพอตกตอนเช้ามาคือยังไงเราเจ็บยังไงก็ช่างเราแขนหักไงก็ช่างผมก็สะพายเฝือกแล้วก็นายเขาเก็บยอดเรา3ที แล้วก็ผมก็ไปที่โรงพยาบาลของพิเศษเทพขึ้นเขาก็เอ็กซเรย์แล้วแขนเราหักเขาคือไปดูแล้วแขนหักนายไอ้เป็นหมอเขาก็จะพิสูจน์แล้วแขนหักก็จะต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลลาดยาวเชื่อไหมครับชื่อเราตอนนั้นเราดังมากเพื่อนเก่าๆเนี่ยคือให้เราว่าที่สุด ตอนนั้นผมก็เป็นที่สุดของพิเศษเทพใหม่ก็เข้าไปอยู่ ก็ย้ายจากวันนั้นก็ไปอยู่ลาดยาวแต่มันก็ทำให้เราจำทุกครั้งที่เราอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเราเริ่มเขาเรียกว่าเดินแรงไม่สนใครมันทำให้ชีวิตเรากลับมาไม่ได้แล้วคดีผมก็ยังไม่ตัดสินต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลลาดยาว นี่นะครับจุดที่เราคิดว่าเราตัวเองเราแน่สังคมมันสอนเราไว้ว่าสิ่งที่คุณทำคือกรรมสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือกรรมมันเป็นเรื่องจริงยังไงก็ขอฝากคลิปผมด้วยกดติดตามผมด้วย เพื่อให้ช่องผมมันเดินได้หลายคลิปที่ผมทำเพื่ออยากให้เยาวชนเห็นให้เยาวชนที่มันหัวร้อนอยากให้เขาเดินในเส้นทางที่ดีไม่อยากให้มีชีวิตชะตากรรมเหมือนผมผมเลือกและผมฝังใจในเขาเรียกว่าความโด่งดังมันเป็นพิษมันเป็นภัยจนปัจจุบันนี้ช่องคนจริงเล่าเองเสนอเรื่องราวของความผิดแต่อยากให้รู้ว่าคนเราถ้าแก้ไขแล้วนะเขาเรียกว่าน้ำเย็นที่มันลดหัวมันทำให้เราตาสว่างมันทำให้เราเห็นแสงสว่างช่องคนจริงเล่าเองขอให้พี่น้องเข้าไปติดตามนะครับผมขอขอบคุณมากครับผม